จากแรงบันดาลใจละครยิ่งใหญ่สุดคลาสสิกสู่อัลบั้มเพลงสุดไพเราะอัลบั้มเพลงแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรม
ต้องเสียน้ำตาเท่าไร ต้องรักต้องรอแค่ไหน สุดท้ายจะไม่ยอมเปลี่ยนใจ จะมั่นคงในทุกๆอย่าง จนกว่าฉันคนนี้สิ้นลมหายใจ
ยิ่งทำเป็นไม่รักมากแค่ไหน ยิ่งทรมานใจมาก
อัลบั้มเพลงแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรม
เราต้อง
งานเพลงแทนความรู้สึกของโกโบริอังสุมาลินและวนัทถ่ายทอดโดยบี้สุกฤษฎิ์หนูนาหนึ่งธิดาและกันนภัทรวันนี้พิเศษเฉพาะ ดี วี ดี โปสการ์ดสี่แบบพร้อมลายเซ็นบี้สุกฤษฎิ์หนูนาหนึ่งธิดาและกันนภัทร
ยังมีเธอเสมอ
กลับมาอัปเดตความสนุกกันต่อนะฮะส่อง Network Evo
แย่ ช่วงนี้เนี่ยขอถามพี่แมนก่อนเลยดีกว่าครับว่าพี่แมนเป็นผู้ชายที่ชอบแต่งตัวนะ
ครับ อืม อ่า
ชอบฉีดน้ำหอมด้วยหรือเปล่า
โอ้โห ไม่พลาด ชอบมาก
เหรอ
ชอบฉีดน้ำหอมมากแบบสะสมไงหลากหลายแบบหลากหลายกลิ่น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เออ
เช้าฉีดกลิ่นหนึ่งกลางวันกลิ่นหนึ่งเย็นกลิ่นหนึ่งกลางคืนกลิ่น
เหรอ ก่อนนอนโอ้โหนี่ฉีดขนาดนี้เนี่ย
อีกกลิ่นหนึ่ง อ่า
ไม่ได้อาบน้ำเลยใช่ไหม
ก็อาบทุกครั้งที่นึกขึ้นได้อ่ะอืมอืมอืม
เหรอโอ้ดูมันเยอะนะนี่แกไม่เคยนึกขึ้นได้เลยสินะ
ใช่ครับ <laughs> บ้าอาบเป็นประจำวันละสองครั้งหลังอาหารเลย
อ๋อเหรออ๋อ
อืมอืมใช่
อาบน้ำไม่ใช่กินยา อ๋อแต่อาบอาบแต่ฉีดน้ำหอมอยู่แล้ว
<laughs> อาบอาบอาบ ฉีดสิฉีด
ชอบฉีดมากเหรอ
ใช่ดิเออเออ
ใช้กลิ่นไหนส่วนใหญ่
กลิ่น ก็อะดมลองดมดู <laughs> มันบอกไม่ถูกเข้าใจไหม
เดี๋ยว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  ต่อให้อาบน้ำก็ไม่ดม
อะไรทำไมถามถึงน้ำหอมทำไม
คือน้ำหอมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบใช่ไหม
อืมใช่ ถูกต้องไง
เคยคิดไหมว่าอยากได้กลิ่นที่มันแปลกใหม่แล้วก็ไม่มีใครเคยใช้
เหรอ จริงอ่ะ
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
เคยคิดที่อยากได้อยากได้แต่ปัญหาไม่ได้ไงหาซื้อไม่ได้
เออ มันมีแล้วนะครับ
จะเอามาให้พี่เหรอ
จะใช้ไหมล่ะ
เฮ้ยเออเออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จะใช้ไหมถามก่อนใช้แน่นะพูดแล้วใช้นะ
ใช้ใช้ใช้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังหน่อย อืม
นี่คือน้ำหอมกลิ่นใหม่สุดของโลกใบนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของยุคเลยก็ว่าได้
เหรอ จริงอ่ะ
น้ำหอมกลิ่นศพเน่า
โอ้ดีเนาะฉีดมาแล้วกลิ่นไก่มันสมไม่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหโอ้
ฟุ้งเลย
กลิ่นอะไรนะ
ใช้นะ
กลิ่นอะไรนะ
ศพเน่า พูดแล้วใช้นะ
ทุกวันนี้ยังเน่าไม่พออีกเหรอ
นี่ฟังสรรพคุณมันก่อนนี่คือนวัตกรรมใหม่ของโลกมนุษย์ครับ
เอออืม
นี่คือน้ำหอมที่มีสารสกัดจากกลิ่นใบไม้แห้ง
อ๋อ
เห็ดดินเชื้อราหญ้ามอสที่ขึ้นบนที่ชื้นแฉะความเหนียวเหนอะของดินโคลนและซากศพเน่าๆที่มันเยิ้มออกมาแล้วมีหนอนไช
โอ้ย
เนี่ย
พอแล้ว
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะ
เดี๋ยวจะทำให้ผู้หญิงผู้ชายอีกเหรอไอ้บ้าทำมาตัวเดียวก็ไม่มีใครซื้อแล้วไหม
อ้าวไม่ลองเหรอ
ไม่น่าลอง
ใหม่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มีใครเคยใช้นะ
ไม่เอาไม่เอา
จำได้เลยนะ
เก็บไว้ใช้ตัวเองดีกว่า <laughs> ช่วงนี้นะครับเปลี่ยนจากบรรยากาศสยดสยองของพระโตะนะฮะ
เออ
เราไปชมเพลงแบบว่าเพราะๆสบายๆนะครับจากโดมจารุวัฒน์หน่อยดีกว่านะฮะ
โอเคโอเค เพลงล่าสุดของเขาเลย
ใช่แล้วนะครับกับ เอ็ม วี เพลงนี้ครับคนเดินดินครับ
นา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  อดีตเธอนั้นสำคัญเพียงใด กับใครคนไหน ก็ตาม แต่สำหรับฉันไม่มีความหมายเธอบอกเสมอว่าไม่มีวัน เจอคำว่ารักแท้ได้ แต่เธอคงลืมว่ายังมีฉัน เพราะบังเอิญสายตาเธอมองแงนไปบนท้องฟ้าไกลๆไม่เคยก็มองลงมา คนเดินดินยังมีความรักให้เธอมันคงเสมอและก็พร้อมมอบทุกอย่างเคียงข้างไม่ห่างเหินขอแค่เธอนั้นให้โอกาสคนเดินดินที่รักเธอเหลือเกินแค่เธอมองเห็นฉันในสายตา เอ้ย โอ้ ถ้าหากจะก้มหน้ามองลงพื้น ดินจะรับน้ำตา หากมองขึ้นฟ้าคงไม่เหือดหายคนใกล้ตัวเธอคนนี้ มีเพียงความฝันยิ่งใหญ่ สิ่งเดียวคือได้ดูแลเธอนั้นเพราะบังเอิญสายตาเธอมองแงนไปบนท้องฟ้าไกลๆไม่เคยก็มองที่ฉัน คนเดินดินยังมีความรักให้เธอมันคงเสมอและก็พร้อมมอบทุกอย่างเคียงข้างไม่ห่างเหินขอแค่เธอนั้นให้โอกาสคนเดินดินที่รักเธอเหลือเกินแค่เธอมองเห็นฉันในสายตา คนเดินดินยังมีความรักให้เธอมันคงเสมอและก็พร้อมมอบทุกอย่างเคียงข้างไม่ห่างเหินขอแค่เธอนั้นให้โอกาสคนเดินดินที่รักเธอเหลือเกินแค่เธอมองเห็นฉันในสายตา Hey, yeah.
คือต้องบอกว่าฟินอะฟิน
สเต็ป step dance เขาความแข็งแรงของเขาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะแน่นอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เพลงนี้เนี่ยเขามีการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นด้วย
อืม
อยู่ในภาวะที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคย
ฟ้าส่งเธอกับฉันให้มารักกันเพื่ออะไร
Song Network.